ผู้เจ้าบอก ยังไง ท่านก็นั่งสังเกตจิตท่านไว้อีกซึ่งเราสามารถสังเกตจิตเราเองได้ไปเรื่อยๆเวลามีตัณหาจะเกิดอะไร โยมเปิดแคตตาล็อกดู โอ้โห มอเตอร์ไซค์ดูคติ ดีจังเลย นะ ทำยังไงดี แสวงหาไหม เริ่มอยากหาเอ้ยร้านมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไปหาหน่อยได้ไหมใช่ไหม เริ่มแสวงหาใช่ไหม จากการที่แค่ดูตรงนี้ใช่ไหม พอใจผัสสะตากระทบปุ๊บพอใจเกิด ตัณหาความอยากได้ปุ๊บแสวงหา พระเจ้าจึงบอกเพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหาพอแสวงหาปุ๊บโยมมีตังในกระเป๋าโยมก็จ่ายตังซื้อได้ มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง นะ มีการได้ลาโภคือการได้ลาภเนี่ยเรียกว่าการได้ เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหาพอแสวงหาก็จะมีการได้ใช่ไหม พอได้มาปุ๊บรู้สึกยังไงปลงใจรักไหมโอ้โหปลงใจรัก รักไหมรักซื้อกระเป๋ามารักไหมรักนะปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจ กลับไปบ้านก็เช็ดถูตลอดเลยใช่ไหมกำหนัดด้วยความพอใจ นะ ไปไหนเราก็ไปด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ชีพของเรา ใช่ไหม สยบมัวเมา นะ พอไปงานปุ๊บเพื่อนชมเฮ้ยโอ้โหมอเตอร์ไซค์นาย สวยมากเลย ดีมากเลย นะ เพื่อนชมทุกคนเลย จับอกจับใจไหมโอ้โหจับอกจับใจมากเลยให้เลือกไม่ผิดว่ะ นะ อันนี้เยี่ยมมากเลย จับอกจับใจนะ คุยกันไปคุยกันมาเพื่อนเฮ้ยยืมไปขี่หน่อยสิเฮ้ยชักไม่ชอบแล้ว <laughs> เริ่มตะหนีแล้วใช่ไหม พอจับอกจับใจปุ๊บเอ้ย เราก็เริ่มรักเริ่มยึดแล้วมันยึดมาเรื่อยๆว่าของเรา เราก็ไม่อยากให้ยืมใช่ไหม ตะหนี เริ่มมีการหวงกั้นใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวมัน เอามอไซค์เราไปซ่อนกุญแจไว้ก่อนด้วยหรือมีการนะ <laughs> ล็อกเล็กใช่ไหมเริ่มมีการหวงกั้น นะ แต่เพื่อนเกิดขโมยไปขับได้ นะเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้นก็เกิดขึ้นจริงไหม การด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น เห็นไหม นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดมา 2,000 กว่าปีแล้ว ยังจริงอยู่เหมือนเดิมจริงไหม พระองค์จึงบอกว่าคำพูดขององค์เนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์ พระพุทธเจ้าจึงท้าให้พิสูจน์คำพูดของท่าน ว่าใครสามารถตำหนิได้คัดง้างและติเตียนได้ไม่มีเลย ไม่มีเลย ในห้องนี้ก็ยังคิดไม่ออกใช่ไหม ว่าเราจะว่าตรงไหนไม่จริง เพราะเราก็มีใช่ไหม แล้วเราก็เริ่มรู้ว่าจิตเราเองเว้ยแต่เราบัญญัติออกมาไม่ได้ เราเรียงลำดับอาการจิตเราไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าเรียงได้ และพอเราฟังแล้วรู้ตาม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย เราจึงเป็นประเภทรู้ตามใช่ไหม ไอ้พวกรู้ตามเนี่ยเรียกสาวก คือผู้ฟังฟังแล้วรู้อ๋อเข้าใจแต่คิดเองเนี่ยคิดไม่ออกนะ คนคิดออกคนแรกเนี่ยเรียกศาสดา ผู้บัญญัติใครพูดคนแรกเนี่ยคนนั้นน่ะเรียกคนบัญญัติ ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าท่านเป็นศาสดาผู้บัญญัติ นะปัญญัติบัญญัติออกมาบัญญัติเมื่อไปนั่งสังเกตหาความจริง ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็เป็นได้นะ ถ้าเราตั้งใจสร้างบารมีนะ แต่ความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนานๆจะเกิดขึ้นที ถ้าเกิดแล้วเนี่ยอีกนานกว่าจะได้ ดังนั้นถ้าโยมจะสร้างบารมีโยมก็สร้างได้แต่มันนานมากนะ นั้น ก็เลย ไม่ไหวรอไม่ไหว นะเพราะต้องเกิดตายอีกหลายรอบแล้วเวลาคนหรือสัตว์ได้การเกิดเนี่ยไม่อยากตายนะ มดอยากตายไหม คางคกอยากตายไหมยุงอยากตายไหมไม่อยาก โยมจะได้อัตภาพเป็นอะไรก็ตามใครจะมาฆ่าโยมโยมอยากไหมไม่อยาก ดังนั้นเราจะเจอความทุกข์อีกนานแสนนาน นะกว่าจะได้เป็นผู้เจ้าองค์ต่อไป